สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพิเศษเครื่องไทยแลนด์นะครับ วันนี้เรามาที่หมายเดิมนะครับ เป็นหมายปลาใหญ่ของหลังบ้านนะครับ แต่ว่าวันนี้เรา มาลองยิงปลา เดินมาแล้วเจอปลาลอยอยู่นะครับ เดี๋ยวดูเงาชัดๆกันนะ ดูปลาน่าจะลอยดีนะครับ ไม่โดนแล้วน่าจะต่ำไปนิดหนึ่ง วันนี้ฝนจะตกแล้วนะครับ ทางนู้นมามืดเลยนะฮะ วันนี้ก็เหมือนปลาจะลอยดีอยู่เหมือนกันนะครับ เห็นตัวใหญ่ๆเมื่อกี้2ตัว น่าเสียดายนะครับ ยิงไกลไปนิดหนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นซุ้มที่เดิมแล้วนะครับวันนี้ ดูว่าจะพอมีตัวให้ได้ยิงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวนี้ก่อนนะฮะ โอ้โดนครับ เอ๊ะ น่าจะโดนนะฮะ สายจะวิ่งนะ ตัวแรกก็ลงน้ำกันเลยนะครับวันนี้ แต่ดูจากขนาดปลาก็คุ้มอยู่นะครับ นี่ ไซส์นี้ ไม่น่าจะต่ำกว่า6 ขีดนะฮะ อ้วนตับเลยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาเฝ้ากันที่หมายเดิมนะครับ แต่เมื่อกี้มายังไม่ทันถึงหมายก็ได้ไปแล้ว1ตัวนะฮะ ปกติไม่เคยเดินยิงได้นะครับ แต่ว่าวันนี้มัน สภาพอากาศมัน เหมือนฝนจะตกครับ อาจจะเป็นไปได้ว่า ปลามันมา ตื่นฝนจะตกนะฮะ ก็เลยมาลอยข้างล่างนี่มี ลอยอยู่ตัวหนึ่งนะฮะ ตัวรุ่นๆไม่ใหญ่มาก กำลังคิดว่าจะยิงแบบไหนนะครับ เพราะว่า มันอยู่ใต้ต้นไม้เลยนะครับ ใต้ต้นไม้ ไปแล้วนะฮะ ยังตัดสินใจ ไม่ได้เลยนะครับ ไปซะก่อน ก็เดี๋ยวเรามาจ้องกันต่อแล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะลอยดีหรือเปล่านะครับวันนี้ เดี๋ยวดูกันนะครับ ใหญ่มาก โอ้ เมื่อกี้ตัวใหญ่มากครับอยู่ข้างล่างนี่นะ ปืนมันยาวนะมัน ขยับยากนะครับ เดี๋ยวจ้องดูนะฮะ ตรงนี้ดูเหมือนปลาจะลอยดีนะครับ มาลุ้นกัน มาอีกแล้วนะครับ ตัวไม่ค่อยใหญ่นะฮะที่ขึ้นมาแต่เดี๋ยวเราจะลอง ดูตัวใหญ่ก่อนนะครับว่ามันจะ ขึ้นกลับมาไหมนะครับเมื่อกี้ตัวเมื่อกี้ไม่เล็กกว่าที่ยิงตัวแรกนะครับเดี๋ยวรอ ลุ้นกันนะครับ กี้ลอยอยู่แถวนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะ ลองเปลี่ยนมาจ้องตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับ ปลามันขึ้นอยู่ข้างล่างนี่แหละ เนี่ยมันลอยกลับขึ้นมาอีกแล้วครับ กี้ยิงน่าจะไซส์กิโลนะครับ ต้องเรียกว่าแทบจะยิงจ่อหัวแต่จ่อหัวที่มันไม่โดนทุกทีนะ เป็นปัญหา มากๆเหมือนกับว่าเวลา ยกแล้วลูกดอกมัน กระดกออกนะฮะมัน ต่ำ เกินมันต้อง ให้ได้วิ่งไปในรางบ้างนะฮะอันนี้มันเหมือน พลาดไปก็เดี๋ยวลุ้นกันใหม่ครับ ตัวเมื่อกี้น่าเสียดายครับน่าจะไซส์กิโลได้เลยครับ ใหญ่มากนะฮะ นี้เดี๋ยวจะลองเดินดูปลาลอย รู้สึกเหมือนอากาศมัน ปลามันเหมือนจะลอยดีนะ กี้เป็นปลาดุกใหญ่นะครับมันน่าจะลอย มันมีปลานิลนะมีปลานิลนะครับ ปลานิลใหญ่นะฮะ วิ่งครับสายวิ่งครับ น่าจะโดนนะฮะตัวนี้ วิ่งนะครับ ใหญ่นะฮะตัวนี้ โอ้โห โอ้นิลใหญ่นะครับน่าเสียดายครับหลุดมันไปพันหญ้านะฮะสะบัดหลุดไปเลย นี่ถือว่าใช้ได้นะ ขึ้นสองแล้วแต่เราจะเลือกตัวนึงนะ น่าจะไม่โดนนะฮะตัวนี้ อันนี้ปลาลอยดีนะครับเดี๋ยวเราจะ ปลาลอยดีนะวันนี้เดี๋ยวเราจะเดินยิงนะวันนี้น่าจะไม่ขึ้นซุ้ม แต่เดี๋ยวก็จะไปแวบขึ้นเป็นบางทีนะฮะ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นนะวันนี้ที่ลอย ตามดูกันต่อนะครับ เสียดายตัวเมื่อกี้มากเลยนะฮะที่หลุดไป สะบัด เห็นท้องขาวสะบัดหลุดปุ๊บไปเลย มีรุ่นนะฮะ ใหญ่มากนะครับ โอ้ โดนนะฮะคิดว่าไม่โดน น่าจะพันอยู่ในกอนะ <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตลงไปเก็บสายนะครับ รุ่นๆนะครับ ไม่ใหญ่มากนะครับตัวนี้ ประมาณสัก 4-5 ตัวโลนะครับ แต่วันนี้ ยิง 3 รอบลงน้ำ 3 รอบเลยนะครับ แต่ปลาที่นี่นี่อ้วนทุกตัวนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาต ดูกันต่อเลยนะครับ ดูท่าทางแล้ว โควต้า2ตัวนี่น่าจะยัง เป็นเหมือนเดิมนะครับใหญ่ตัวเล็กตัว มายิงปลาหมายนี้ยังไม่เคยได้ ตัวที่3ในวันเดียวกันเลยนะครับ เป็น เรียกว่าเป็นอาถรรพ์หรือก็ไม่น่าใช่ มีด้วยสภาพอากาศลมมันแรงมากตอนนี้ ปลามันไม่ยอมลอยนะ เดี๋ยวเราจะลองลุ้น พวกปลาลอยนี่นะครับเพราะวันนี้รู้สึกว่า ก่อนที่ลมจะแรงนะครับปลามัน ลอยค่อนข้างดีนะครับ แต่พอเจอลมกระโชกนี่ก็ เงียบลงไป ไม่งั้นทีแรกนี่ไซส์ระดับ ปลาโลทั้งนั้นนะครับที่ลอย หัวขึ้นมา จริงถ้าตัวที่2ไม่หลุดวันนี้ก็ได้3ตัวนะครับ ตัวที่หลุดไปนั้นก็ ไซส์ประมาณตัวแรกนะฮะ ครึ่งโลกว่า ตัวนั้นน่าเสียดายมาก ใจร้อนถ้ามันพันหญ้าถ้าเรานึกว่าจะดึงขึ้นมาเลยมันจังหวะกระชาก ทีเดียวหลุดปลาน่าจะ ติดไม่แน่นนะครับน่าจะเสียบแบบ เข้าคีบหางอะไรประมาณนี้นะฮะ แต่วันนี้ โดยส่วนใหญ่ก็ ลงไปกวนหมายมันด้วยครับเพราะว่า วันนี้ยิง ลูกดอกติดทุกลูกเลยนะครับ ต้องลงน้ำไปเอาทุกลูกเลยมันก็ ทำให้หมายแตกก็อาจจะ ยิงยากนะครับที่เหลือ ดูแล้วก็ ปลาอาจจะไม่ขึ้นแล้วนะครับ แล้วมาเจอ ลมพายุฝนนะครับเนี่ยดูครับมา อันนี้มามืดเลยนะครับเสียงทางนู้นมาอู้เลยนะฮะ ก็เป็นไปได้ว่ามัน อาจจะไม่ขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองเดินอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะฮะ โอ้ ไม่แน่ใจนะครับว่าปลาอะไรเหมือนปลาซัคเกอร์อยู่เหมือนกันนะครับ มันขึ้นมาเล่นน้ำอยู่ตรงเมื่อกี้ตรงนี้ 2-3 ตัวนะครับ โอ้ ขึ้นเห็นหางเลยนะครับ ไม่น่าจะใช่ปลาที่กินได้นะ ปลากินได้มันไม่น่า คือมันไม่น่าจะกล้าขนาดนี้นะครับ มันคงจะมั่นใจนะครับว่ายังไงเราก็ไม่ยิงมันนะครับ ถึงได้ขึ้นมาเล่นน้ำโชว์เลยเมื่อกี้ แต่ซัคเกอร์ตรงนี้ก็เยอะนะครับ เพราะว่าเห็นคนที่มาลงตะข่ายนะครับ เห็นบอกว่าติดเป็นแพเลยนะครับ ขนาดว่าติดเป็นแพก็ยังไม่เบา เสียดายมากนะครับ ตรงนี้ที่เรายิงตัวใหญ่หลุดไปตัวหนึ่งนะครับ หมายนี้อยู่ไม่ไกลครับ ก็มาได้เรื่อยๆนะครับ แต่มันโดนเรากวนหมายแตกคิดว่าปลาคงจะไม่ขึ้นแล้วนะครับวันนี้ จริงมีแค่ตรงใต้ต้นขี้เหล็กนะครับ ที่เรายังไม่ได้ลง แต่ว่าด้วยลมมันแรงแล้วมันตีน้ำเขย่าปลามันอาจจะแบบตื่นไม่ค่อยกล้าขึ้นมาลอยน้ำเท่าไหร่ ตอนแรกเดินไปเดินมาก็ยังพอเห็นมีตัวลอยขึ้นมาบ้างนะครับ ตอนนี้เงียบไปแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับ คงจะได้2ตัวเหมือนเดิม มาตรฐานนะครับ ของหมายนี้ คิดว่าคงจะไม่มีตัวเพิ่มเติมแล้วนะครับ ก็อาจจะต้องกลับไปอาบน้ำแล้ววันนี้มอมมากเลยครับ เพราะว่าเป็นวันแรกเลยนะครับ ที่ยิงหมายนี้เราต้องลงน้ำปกติ นี่ขนาดยิงเข้าพงรกนี่ตรงนี้ยังไม่เคยต้องลงน้ำเลยนะฮะไม่เคยติดนะครับ แต่วันนี้นี่ติดทุกลูกนะครับ ลูกติดทุกดอกก็ อันนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับ ข่าวรวมวันนี้ก็2ตัวเดี๋ยวดูเฉพาะตัวใหญ่นะครับ ตัวเล็กเราไปเก็บไว้ที่รถเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวใหญ่ก็จะประมาณนี้นะครับ ไซส์สวยครับ ปลาหมายนี้ไซส์ค่อนข้างดีนะฮะทุกตัวเลย นี่นะฮะ ยิ่งตัวนี้ด้วยยิ่งแบบอ้วนมากเลยนะครับ ไซส์ดีมาก ก็ตัวนี้ก็เกินฝ่ามืออยู่นะฮะ น่าจะประมาณ 6-7 ขีดก็ไม่น่าจะพลาดนะครับ น่าจะได้อยู่ ก็คลิปนี้ก็คงจะขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาไปดูอะไรกันอีก ก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ